คำเตือน คลิปนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่เหมาะกับคนโลกสวย ไม่เหมาะกับเด็กที่ยังไม่เกิด สำหรับเด็กที่เกิดแล้วให้เรียกพ่อแม่มานั่งดูด้วยนะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ
ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ผม Zero Man นะฮะ ก็ผมตอนนี้ก็มีเสื้อผ้าที่ผมออกแบบเองแล้วนะฮะเพื่อนๆ ก็เพื่อนๆท่านใดที่ติดตามผมอยู่นะฮะ ก็อยากสนับสนุนผมนะฮะ ก็ไปเลือกดูกันได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะฮะ ทุกคลิปเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะออกแบบเรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้ผมก็เริ่มออกแบบเรื่อยๆนะฮะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะฮะ ขอบคุณครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เจอกับผมอีกแล้วนะครับ Zero Man นะ ก็วันนี้ก็อยู่กับแมปชื่ออะไรผมไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เอ้ยเดี๋ยวผมจะค่อยอ่าเขียนชื่อให้ดูที่เอ่อชื่อคลิปเลยก็แล้วกันนะ อืม ก็เป็นแมปเกี่ยวกับนักล่าอสูรนั่นเองนะฮะ ซึ่งตอนนี้ ผมก็ไม่ได้เป็นนักล่าอสูรนะ ผมเป็นอสูร เอ้ย นี่เราต้องเปลี่ยนเป็นทันจิโร่นะ อ่า โอเค มันไม่ใช่ ฉันต้องกลายเป็นราชา เอาไม่ใช่ดิ ฉันต้องกลายเป็น เอ่อ เสาหลักให้ได้เลย เย้ นายมาต่อสู้กับฉันเลยนะ ไอ้เจ้าไก่ วันนี้ผมจะมา เอ่อ พาทัวร์แมปนั่นเองนะฮะ พามาเที่ยวนั่นเอง พูดง่ายๆผมจะมาบอกนะว่ามีอะไรตรงไหนมั่งนะ ก็เริ่มแรกเลยนะ เราเกิดมาใช่ไหม เราเกิดมา เดี๋ยวผมขอดูอันนี้ก่อนนะ ยังไม่ได้อีกอะ แต่ว่ามันน้อยมากเลยนะ ห้าร้อยตอนนี้ ก็เราเกิดมานะ เราก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็นตัวที่ผมใช้ดีกว่า คือมันจะมีหลายอย่างนะ อันนี้ทันจิโร่ที่ผมใช้ก็คือเป็นทันจิโร่ร่างปานตะวันนะฮะ นี่เห็นไหม แล้วก็เป็นเอ่อ อากาสะนะ อากาสะนี่จะเป็นตัว mythic นะ mythical นะฮะ ตัวนี้ mythical ตัวกิยูก็จะเป็นตัวแค่ legend นะ เออ กับเอ่อเรนโงคุใช่ไหม เออ เป็น legend อันนี้ เอ่อ ชื่ออะไรวะ ชิโนบุ เออ ชิโนบุก็จะเป็นแค่ epic เฉยๆนะฮะ มีหลายตัวนะ แล้วจะมีอุโรโคเดกิ ซากอนจิด้วยนะฮะ ก็เป็นตัว legend เหมือนกันนะฮะ ก็แพงเอาเรื่องนะ สิบล้าน เพื่อนๆคิดดู สิบล้าน แพงโคตร โอเค ผมจะมาใช้ตัวอากาศะนะ ซึ่งเป็นตัว mythic แล้วกันนะฮะ ก็สำหรับผมตัวนี้มันฟาร์มดีสุดแล้วนะ ผมสายฟาร์มอยู่แล้ว เดี๋ยวผมก็เปลี่ยนเสื้อก่อนนะฮะ เสื้อตัวนี้ก็เป็นเสื้อระดับ epic นะฮะ ซึ่งจะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ น่าจะเป็นชุดของเออเจนิสึนั่นเองนะ <laughs> มีไฟเปรี้ยงปรังเปรี้ยงปรัง โอเค อย่างแรกเลยนะฮะ แบบนี้ก็ไม่มีอะไรเข้าใจยากเลยนะ เดี๋ยวผมจะมาบอกนะฮะว่าสิ่งไหนที่ควรซื้อสิ่งไหนไม่ควรซื้อนะ ตอนนี้การที่ผมสุ่มนะ ผมต้องใช้ สามพันสามร้อย ไฟนะ เออ ตอนนี้ผมมีอยู่ห้าล้านนะ ซึ่งก็ไม่ใช่ได้มาง่ายๆนะ คือผมฟาร์มเยอะมาก แต่ก็มีวิธีฟาร์มที่มันง่ายนะฮะ ก็คือ เฮ้ย game pass นั่นเองนะ <laughs> ก็อย่างแรกเลยนะ ที่ผมคิดว่าน่าจะซื้อนะฮะ น่าซื้อนะฮะ แต่ว่าเพื่อนๆไม่ต้องเติมก็ได้นะ อันนี้ก็คือวิ่งเร็วนะ วิ่งเร็ว เก้าสิบเก้า Robux นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ เหมือนเปิดตัวละครนะ คือมันสำคัญนะ เปิดตัวละคร อันนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่วะ สองร้อยเก้าสิบเก้า Robux ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เออ อันนี้ก็จะเป็น auto นะ auto ฟันนะ ซึ่งมี auto ฟันเพื่ออะไรนะเพื่อนๆ คือตอนแรกผมก็คิดว่ากูจะเอา auto ฟันไปทำป้าอะไรวะ เราก็กดฟันเอาเองก็ได้ใช่ไหม มันเดี๋ยวนะ พักไว้ก่อนนะ auto ฟันนะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเพิ่มโชคนะ บวกโชค ขึ้นมาหนึ่ง step นะ แต่ผมว่า <laughs> เหมือนไม่มีโชคเลย ไม่ค่อยมีโชคเลยนะฮะ สิ่งที่สิ่งที่ควรซื้อนะ ถ้าเป็นผมนะ ถ้าเป็นผม เออ ไม่ใช่เป็นผมหรอก ผมเนี่ย เออ ถ้าผมจะแนะนำให้ซื้อนะ ผมแนะนำให้ซื้อ เออ วิ่งเร็วนะ วิ่งเร็วเปิดอันนี้ แล้วก็ auto นี้นะ ส่วนอันนี้ผมว่ามันไม่ค่อยจำเป็นนะ คือตั้งแต่ผมซื้อมาผมยังดูไม่ออกเลยนะ ว่ามันช่วยกูจริงหรือเปล่า หรือว่ากูซื้อมาแค่แบบ ให้มันเท่ว่าเป็นเจ้าของเนี่ย เออ โอเค ฟัน auto นะ ทำไมถึงต้องฟัน auto อ่ะ เดี๋ยวผมไปให้ดูนะ นี่เนี่ย ใส่ชุดนี้แล้วจะวิ่งเร็วนะ โอเคเลย ฟัน auto ก็คือแบบนี้นั่นเองนะ คือมอนจะยืนอยู่เฉยๆนะเพื่อนๆ นี่เห็นไหม มอนจะยืนอยู่เฉยๆอย่างนี้นะ มันจะยืนเป็นจุดๆๆๆๆอย่างเงี้ย อ่า เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาหีบสมบัติฉันมา อืม ไปพ้น เอ้ย หีบสมบัติฉัน อ่ะโถูกไม่ทัน นี่นะฮะ คือมอนจะยืนอยู่เฉยๆอย่างนี้นะ คือเราก็ไม่ ไม่ได้ทำอะไรนะ เราก็แค่มาตีตีตีเรื่อยๆนะฮะ ส่วนใครที่แบบอยากขี้โกงหน่อยขี้เกียจอย่างผมเนี่ย เออ ผมก็ยืนตรงนั้นแหละ ยืนตรงที่จุดบอสเกิดนั่นแหละ ไม่ใช่บอสสิ มอนอะ เออ ที่จุดมอนเกิด เออ ผมก็ตั้งไว้อย่างเงี้ย แล้วผมก็ซื้อ เอ่อ ตี auto อ่ะ เนี่ย แล้วจังหวะเนี้ย คือผมจะไปทำอะไรก็ได้ ดีไหม เออ คิดว่าดีไหม ส่วนที่ผมคิดว่าน่าจะจำเป็นนะแต่ว่าผม อาจจะไม่ซื้อนะเพราะมันแพงมาก เจ็ดร้อย Robux นะฮะอันเนี้ยน่าสนใจกับอันเนี้ย มันก็เกือบหมดเลยนี่หว่า <laughs> โอเคนะแต่ว่าแต่ผมว่าสำหรับผมนะผมว่าอย่าไปเติมนะอันนี้ผมกะว่าจะไม่เอานะคือสำหรับคนที่เล่นเล่นแบบเร่งรีบนะฮะ ควรซื้อเลยนะเพราะมันจะเพิ่มเวลเร็วมาก แต่ว่าถ้าคนที่แบบอยากเล่นนานๆเล่นเรื่อยๆนะ ผมแนะนำแค่ auto แล้วก็ เอ่อแค่วิ่งเร็วก็พอนะ หรือวิ่งเร็วนี่จะไม่ซื้อก็ได้นะเออวิ่งเร็วจะไม่ซื้อก็ได้เพราะว่า เราไปซื้อชุดแบบนี้มาก็ได้นะ มันจะบวกวิ่งเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็เร็วเหมือนกันนะ อ่า อ๋อแล้วอันนี้ก็คือจะเป็นอัปเดตใหม่นะอัปเดตใหม่ก็จะมีรถไฟอนันต์ใช่ไหม ซึ่งก็เหมือนแบบไปลงดันนั่นแหละเพื่อนๆเออ ไปลงดันนะว่าเราจะได้ wave ที่เท่าไหร่นะโอ้โหนี่ได้ wave ห้าสิบสองเลยเหรอวะ โคตรตึง <laughs> เลเวลเท่าไหร่วะเนี่ย คือถ้าเราลงดันแบบ เยอะๆนะเราจะได้เงินด้วยนะนี่นี่นี่ตอนนี้ผมได้สูงสุดเลยไอ้ดันสามสิบเอ็ดนะ เออดันสามสิบเอ็ด เราออกมาปุ๊บเฮ้ยเฮ้ยชุดสวยอะชุดสวยชุดสวยชุดสวย อันนี้นะฮะเราก็มารับตรงนี้นะ ป้าบกด E ไปเนี่ยเห็นไหม ผมลงดัน นี่ ผมได้ห้าล้านอ่ะเพื่อนๆยังโหดโอ้โหเป็นสิบล้านนะเพื่อนๆโอ้โห เอ่อสี่เดือนห้าอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ ทำไมห้าสิบบวกแล้วผมถึงได้แค่หนึ่งวะ กูงงว่ะเฮ้ย รีในอีกเจ็ดวันนะเพื่อนๆโอเค อันนี้ก็จะคือเป็นการลงดันนั่นเองนะ อันนี้อะไรอ่ะ ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะพาทัวร์ map เลยนะนี่ อากาศะเร็วอยู่แล้ว ผมก็จะพาทัวร์ map เลยอันนี้ก็จะเป็นโซนเอ่อเวลยี่สิบขึ้นไปนะฮะนี่กล่อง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  กล่องนี้ก็ควรจะเก็บนะสำหรับพวกขี้เหนียวแบบผมนะ อ่ากล่องอีกแล้วอืม อดใจไม่ได้เจอกล่องต้องเก็บสามพันนะได้ทีสามพันก็เยอะอยู่ อ่านี่นี่นี่อันนี้ก็จะเป็นโซนหลังแล้วนะฮะอ่ากล่องอีกแล้ว ทำไมกล่องเกินจังวะ โอ้ยกระตุกกระตุกกระตุก อ้าวโอ้โหไปเฉียดนิดเดียว ตีออโต้มันจะเป็นแบบนี้ <laughs> แม่งกูเฉียดนิดเดียวมึงตีให้กูเลย แต่ว่ามันดีนะสำหรับคนที่ขี้เกียจนะนี่เรากระโดดลงน้ำไปเลยนะนี่ ลงน้ำไปเลยลงน้ำไปเลย ผมไม่เข้าใจเลยนะว่าผู้พัฒนาเขาคิดอะไรอยู่ทำไมเขาไม่ทำให้มันเงยหน้าได้วะเนี่ย คือผมว่ายขึ้นบนไม่ได้อะคือผมต้องรอให้มันว่ายแบบเนี้ย ดูดิ แม่งอย่างช้า โอ้โห อย่างช้า โอ้โหช่วยรีบกว่านี้ได้ไหมเพื่อนเฮ้ยกดโดดได้เหรอเออ ป้าป้าป้า อันนี้ก็จะเป็นเหมือนจุดเอ่อจุดลับนะฮะ ถ้าใครไม่ไม่เจอบ่อน้ำก็คือจะมาจุดนี้ไม่ได้เลยนะ เออจุดนี้ผมก็เจอโดยบังเอิญนะผมขอขึ้นมาหน่อยดิ อ่า เราก็จะมาเจอกับเอ่อ เอ่อใครวะเนี่ยชื่ออะไรผมจำไม่ได้นะ ชื่ออะไรก็ช่างเลยนะเขาจะขาย ชุดให้เรานะเป็นชุดระดับ mythic เลยนะ นี่ชุดระดับ mythic โจมตีเพิ่มขึ้นแบบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ แล้วก็อันนี้อะไรวะ อะไรไม่รู้เหมือนกันอะแต่เราต้องเลเวลร้อยก่อนนะ <laughs> เอาการเอาหนักหนักเอาเรื่องโอเคเรากลับนะฮะ กลับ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  เนี่ยอันนี้คือผมเงยแล้วนะ ใครที่เล่นนะลองดูนะ เอ้ย ใครที่มันเล่นลองดูเลยนะว่ามันเงยหน้าไม่ได้ แม่ง คือแล้วบ่อน้ำบ่อเล็กนิดเดียว โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยเมื่อกี้เพื่อนๆเห็นเหมือนผมไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยแมปใหม่หรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่เพื่อนๆเห็นไหม เห็นตรงนี้ไหม เพื่อนๆคิดว่ามันคืออะไรฮะ เฮ้ยเป็นแมปซ่อนแอบหรือเปล่าหรือว่าอะไรเฮ้ย ผู้พัฒนาเขาไม่บอกอะไรเราหรือเปล่าวะเฮ้ย เฮ้ยนี่นี่นี่ผมว่ามันต้องมีอะไรแน่เลย ไอ้ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะพร้อมกับเพื่อนๆเลยนะ อ่าเมื่อกี้เราลงไปดูบ้านท่านผู้นำมาแล้วนะ โอเคเดี๋ยวผมจะพาเดินตามทางไปเลยนะ เราก็จะมาเจอกับ เคียวจูโร่นะอ่าเคียวจูโร่เขาทำอะไรนะตอนนี้ ขายชุดอีกแล้วนะเคียวจูโร่ขายแต่ชุดนะ นี่ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะว่ามันบวกอะไรมั่งนะ อะไรไม่รู้เหมือนกัน Google แปลภาษาไม่รู้เรื่องเลยอะแต่ก็เป็นชุดระดับตำนานนะตำนานก็คือ Legend นั่นเอง สี่สิบ เอ็ม โอ้โห กูฟาร์มทั้งวันยังไม่ได้เลยมั้ง แล้วเราก็จะมาดูข้างบนนะว่าน่าจะมีแบบแอบซุ่มพัฒนาอีกนะ เออแบบนี้มันเหมือนแบบเพิ่งเปิดไม่นานนะ อืม โอ้ย ตรงนี้ก็จะเป็นถ้ำเลยนะเป็นถ้ำที่มีเอ่อ คุณธรรมโยะใช่ไหมคุณธรรมโยะกับอันนี้ชื่ออะไรผมจำไม่ได้นะ อ่าดูสิเขาขายอะไรให้เรา ชุดอีกแล้วนะ <laughs> เฮ้ยเป็นระดับ epic นะชุดนี้ ก็ ส่วนมากก็จะขายชุดทุกตัวนะแบบนี้ ก็เป็น บวกนู่นบวกนี่นะ ทางรถไฟอันนี้ก็คือเข้าไม่ได้นะเพื่อนๆนี่ผมจะพาดูรอบๆเลยเจอกล่องจะ สองร้อยน้อยจัง ก็อันนี้ก็จะเป็นที่ฟาร์มแรกๆเลยนะ เออจะตายจะตายลัดลัดลัด <laughs> เอ้ยหนึ่งพันสองนะอ่าเรามาตรงนี้เราจะ มาเจอตัวนี้นะ อ่าเราดูที่เขาทำอะไรให้เรา ขายเสื้ออีกแล้วนะ <laughs> เหมือนเขาจะบอกว่าเสื้อตัวนี้กระโดดได้สามขั้นนะอ่าเป็นไง ก็ข้างหลังก็ไม่มีอะไรเลยนะเออ อันนี้ อ่านี่เหมือนเป็นอัปเดตใหม่ล่าสุดเลยนะก็จะเป็นการซื้อ ตัวในตำนานนั่นเองนะ ตัวตำนานอีกแล้วนะ <laughs> ตัว legend นะเราสามารถซื้อได้เพียงแค่เรามีเงินแค่ สิบ เอ็ม นะ ซึ่งเอ่อกูมี เอ่อ สิบจุดแปด ก็ถ้าซื้อก็หมดพอดีนะ อันนี้ก็จะเป็นที่ใส่โค้ดนั่นเองนะเพื่อนๆเออ มีเยอะอยู่นะอันนี้ก็จะเป็นที่ย่อยนะ เหมือนตัวละครไหนที่เราแบบไม่อยากใช้อ่ะมันตัวไหนกากๆอะไรเงี้ยตัวไหนดีวะ แหมมันก็เสียดายนะอุตส่าห์สุ่มมา มันก็ไม่ค่อยมีอะไรเนี่ยอันนี้ผมคิดว่ามันเหมือนการ donate นะเฮ้ยใจเย็นน้องกูยังไม่ทันกดเลยเฮ้ยใจเย็นโอ้โห ตังก็ไม่ค่อยมีอยู่อันนี้เหมือนเป็นการ donate นะ donate แบบ แข่งกันว่าใคร donate ใครรวยสุดมั้ง โอ้โหมึง donate ไปขนาดไหนวะเพื่อนโอ้โห รวยเกินสามแสน Robux อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นที่ซื้อเสื้อผ้านั่นเองนะเราจะซื้อได้ตามเลเวลของเราเลยนะครับเพื่อนๆ อันนี้ อี เอ็กซ์ พี บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย เฮ้ยดีอยู่นะ อี เอ็กซ์ พี บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะโอ้แต่มาติดลบบ้าบอคอแตกอะไรเงี้ยโอ้ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา โอเคนะเราจะเดินมาทางนี้เฮ้ยกล่องเดี๋ยวอ่ะ เมื่อกี้ผมพาเพื่อนๆเดินมาทางนี้อย่างว่ากูลืมละ พาเดินมาอย่างวะ พามาเจอตัวนี้ยังวะ ลืมไหมเนี่ยผมลืมแล้ว พามาเจอยังวะอ๋อ อ่า ใช่ไหมวะ อันนี้ก็จะเป็นที่ซื้อ เสื้อตัวนี้นั่นเองนะตรงนี้อ่าเป็นที่ซื้อเสื้อ ก็น่าจะเท่าไหร่วะสามแสนไหมผมจำไม่ได้สามแสนไฟนี้นะ ก็จะเป็นที่ซื้อนะเออ ก็มันมีประมาณนี้นะ ผมว่าถ้าอัปเดตใหม่มาน่าจะน่าจะเยอะกว่านี้นะ เออผมไม่ดูตัวละครดีกว่าตัวละครตอนนี้ที่มีก็ยังประมาณนี้นะแต่ว่ายังมีรออัปเดตอีกนะนี่ยังไม่เปิดเห็นไหม คือเยอะมากนะมีเสาหลักแบบ อันนี้อะไรเนี่ย ทามโยะ มีคุณทามโยะด้วยเหรอเฮ้ย ใจมาเตียนี่มีซาเดมิใช่ไหม ซาเดมิไอตัวนี้ไม่ใช่อันนี้ชื่ออะไรหรอวะผมลืม อ่าอันนี้ซาเดมิอันนี้เอ่อ โออะไรสักอย่างเนี่ยอ๋อ อันนี้ เทนเงินใช่ไหม อ๋ออันนี้ดาคิ เฮ้ยมีอสูรข้าง ขึ้นด้วยนะ อันนี้ก็ข้างขึ้น นี่มีโดมะใช่ไหม เออผมว่าน่าจะเป็นอัปเดตต่อไปแน่ๆเลย แต่ตอนนี้ตัวที่แรสุด ฟาร์มดีสุดก็น่าจะเป็นอาคาสะนะ อ่า ก็หลักๆเลยนะ ก็ไม่มีอะไรมากนะไปฟาร์มไปฟาร์มให้ได้ไฟมาเยอะๆนะฮะ ฟาร์มมาเยอะๆเสร็จก็มาแอ้งแม้งอยู่ตรงนี้นั่นเองนะ แล้วก็กด E นี่เห็นไหมมันมีการันตีได้ mythic ด้วย mythic ก็คือเอ่ออาคาสะนั่นเองนะแต่ต้องสุ่มอ่า ประมาณแปดร้อย ครั้งนะโอ้โหแม่งสุ่มแปดร้อยครั้งอ่ะเพื่อนๆคิดดู แม่งโคตรเยอะแล้วผมว่าผมสุ่มถึงอยู่แล้วนะ แล้วตัวไหนที่ว่าแบบได้มาหลายๆตัวมันก็จะเพิ่มเลเวลให้เรื่อยๆนะฮะมันจะเพิ่มเป็น อี เอ็กซ์ พี อ่ะเออ ถ้าว่า เอ้ยเดี๋ยวนะ ผมว่าผมไปซื้อเสื้อที่ว่าบวก อี เอ็กซ์ พี มาดีกว่าไหม เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะว่าเท่าไหร่ โอ้ยสามล้าน โอ้โหมึงฆ่ากูเหอะ สามล้านโคตรแพง แต่มันดียังไงนะผมว่ามันดีนะบวก อี เอ็กซ์ พี อ่ะ อี เอ็กซ์ พี มันก็บวกยากเหมือนกันนะ แต่สามล้านนี่ผมคิดหนักเลยนะไม่ได้หาง่ายๆนะ คือผมต้องยืนฟาร์มนานนานอยู่เหมือนกันนะ โจมตีแปดสิบ โจมตีสองร้อย โอ้โหผมคิดหนักเลยว่ะ สามล้านเหรอ ว่าผมค่อยค่อยซื้อกันแล้วกัน เดี๋ยวสุ่มสักหน่อยดีกว่าเออกด E ไป ดูดิเมื่อกี้ สุ่มไม่กี่ตัวนี่หายไปแสนนึงแล้ว ก็โดยรวมก็ประมาณแค่นี้นะเพื่อนๆ มันก็น่าเล่นอยู่นะสำหรับคนที่แบบอยากพักสมองก็แบบอยากขี้เกียจสักหน่อยก็มาเล่นได้นะ ชิวๆนะแบบนี้ โอเคนะ เดี๋ยวผมจะสุ่มให้เหลือสักประมาณเจ็ด ล้านดีไหม สุ่มให้เหลือประมาณเจ็ดล้าน หรือเปล่า ให้เหลือประมาณสิบล้านก็ได้ให้หายไปสักสองล้านนะ เดี๋ยวผมจะรีคลิปเลยนะ ตอนนี้ผมจะไม่พูดอะไรนะฮะ เราจะมาดูที่ว่า เราจะได้ตัวไหนดีหรือเปล่านะ ตอนนี้ที่ผมอยากได้สุดนะ ก็จะเป็น ตัวอาคาสะนะ อาคาสะตอนนี้ผมเลเวลสามสิบแปดนะ ผมอยากได้มากกว่านี้นะ ตอนนี้พลังโจมตีก็ สี่พันเก้าแล้วนะ เออ สี่พันเก้าแล้ว ก็หวังว่าจะ เยอะกว่า สี่พันเก้านะ หายไปสองล้าน เรามาดูที่ว่าเราจะได้อาคาสะหรือเปล่านะ ตอนนี้ผมมีเพิ่มโชคด้วยนะ เพิ่มโชคแบบถาวรนะ อ่า อย่างเงี้ย ก็เรามาลองดูกันเลยนะ ผมจะสุ่มสักประมาณสองล้านนะ ดูเดี๋ยวว่าจะได้หรือเปล่านะฮะเพื่อนๆ โอเค จังหวะนี้ผมจะไม่พูดอะไรนะ รีคลิปไปเลย โอเคนะ หยุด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 ก่อน แหมมีเลยไปประมาณแสนนิดๆนะเพื่อนๆ โอ้โห ก็ใช้เวลานานพอสมควรเลยนะ ผมอัดคลิปมา สี่สิบสอง นาทีอะเพื่อนๆ โอ้ เราจะมาดูกันนะว่าเรามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง แต่ผมคิด คิดไว้แล้วแหละว่ามันต้องเปลี่ยนแปลงแน่ เพราะว่า เออมัน เขาเรียกอะไรอ่ะ มัน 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 มันการันตีอ่ะเพื่อนๆ เออ มันการันตีว่าเรา เราจะได้ตัว เอ่อ medical อยู่แล้วนะ ถ้าเราเปิดถึงอะนะ ตอนนี้ก็เป็นเลเวล สี่สิบหก ใช่ไหม เมื่อกี้ของผม สามสิบแปด ตอนนี้พลังโจมตีก็ ห้าพันเจ็ดร้อย แล้วนะ ก็ ก็เยอะอยู่นะ กียู ห้าสิบสี่ เท่าเดิมป่ะวะ อันนี้ ห้าสิบหก ตัวอื่นนี่ผมว่าไม่ค่อยได้ใช้แล้ว เดี๋ยวผมเอาไปย่อยให้หมดเลยดีกว่านะ เอามาย่อยเลยดีกว่านะเพื่อนๆ ก็อย่างแรกนะนะ รุย เยอะมากๆ ส่ง เออ ส่งไป ก็มีทันชิโร่ เอ้ย อันนี้อีกปีกนะ เดี๋ยวไอ้ที่ว่าพื้นหลังเนี่ย อิโนสุเกะ ไปเลย เออ เนซึกุ ไปเลยนะ อันนี้ไปเลย ตัวอะไรก็ไม่รู้ เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แขวนบล็อกเพื่อหา อ๋อ เหมือนว่าจะต้องรออะไรบางอย่างด้วยนะเพื่อนๆส่วนตัวที่เหลือนี่ผมขอเก็บไว้ก่อนนะ อ่า เอ๊ะเอ๊ะอะไรอะไร ก็ส่งไปแล้วนี่ยี่สิบเก้านาทีเหรอ โอเค ก็รอนานเลยนะเมื่อกี้ รอจนแบบไปอาบน้ำได้หนึ่งรอบ <laughs> ก็เหมือนที่เห็นนะ ตัวอากาศานี่ค่อนข้างจะออกยากเลยนะเพื่อนๆดูดิแม่งคือผมสุ่มตั้งนานแล้วขนาดผมมี มีบวกโชคนะ กูยังได้แค่ตัวเดียวแล้วตัวเดียวไม่ได้ได้มาปกตินะคือการันตีไง เออ แม่งคือการันตีได้อะคิดดู โอ้แม่งออกยากชิบ คือมีทางเดียวที่ทำได้ก็คือ รอตีบอสอย่างเงี้ยแล้วก็ไปตีเหมือนผมนะ ไปแบบ ยืนตีนะแล้วก็นั่นแหละ โอ้ย ผมต้อง เดี๋ยวนะ อีกกี่ตัววะผมถึงจะ นี่สี่สิบหกผมว่าน่าจะอีกตัวเดียวมั้งอีกตัวเดียวก็น่าจะ ไปเลเวลห้าสิบแล้วนะแล้วก็จะได้ใช้เอ่อ skill สามได้นะ เฮ้ยกล่อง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 ผมเห็นแวบๆแล้ว อ่ากล่องสีทอง สามพันนะโอ้ ใกล้ๆกันเลยนะขอบคุณมาก โอเคนะ ก็โอเคนะเฮ้ยกล่องอีกแล้ว โอเคนะเพื่อนๆก็สำหรับเอ่อเกมผมจำชื่อแมปไม่ได้นะ ก็ขอลากันไปก่อนเลยแล้วกันนะฮะ ก็ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะก็ลองมาเล่นดูนะสนุกดีนะเล่นเพลินๆแต่ว่าแบบ โคตรเสียเวลา <laughs> เสียเวลาชีวิตมาก โอเคขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะก็ขอบคุณครับ